คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราพูดถึงความสำเร็จ คนส่วนมากจะนึกถึงวิธีการ นึกถึงว่าฉันควรจะทำอาชีพอะไรดี ฉันควรจะค้าขายอะไรดี มีเพียงไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คิดได้ว่าฉันควรจะสร้างกระบวนการของจิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ที่ The Master Coach นะครับ มีหลายคนตั้งคำถามเวลาที่มาโค้ชว่าทำอย่างไรพวกเขาจึงจะประสบความสำเร็จ วันนี้ก็คงตอบได้อย่างตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับว่าคุณจะต้องสร้างกระบวนการทางจิตแบบเดียวกับที่คนที่ประสบความสำเร็จหรือเหล่ามหาเศรษฐีเหล่านั้นสร้าง หลายคนเมื่อพูดถึงเป้าหมายชีวิตก็จะบอกว่าอยากมีรายได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้าน บางคนฝันถึงการมีเงินเก็บเป็นร้อยล้านเพื่อไปถึงอิสรภาพทางการเงิน จะบอกว่านั่นเป็นความฝันก็ใช่ แต่คนที่จริงจังและรู้วิธีการที่จะสร้างความฝันให้เป็นจริง ก็จะเป็นเพียงคนกลุ่มน้อยที่ประสบความสำเร็จ ถ้าจะว่ากันไปแล้วคนกลุ่มน้อยเหล่านั้นเข้าใจวิธีการสร้างกระบวนการทางจิต ที่จะทำให้เกิดพลังดึงดูด ดึงดูดผู้คนโอกาส และก็สิ่งที่เขาต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิต เวลาเราพูดถึงกระบวนการทางจิต มันมีวิธีมีขั้นตอน ผมเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เป็นอดีตนายทหาร ท่านเกษียณอายุราชการมาเป็นสิบปีแล้ว ท่านบอกเป้าหมายชีวิตไว้อย่างน่าสนใจว่า ท่านอยากจะมีอายุถึงร้อยกว่าปี ถ้าเป็นไปได้ก็อยากถึงสักร้อยสิบปีหรือร้อยยี่สิบปี หลายคนได้ฟังก็จะบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่ในทางการแพทย์แล้วนะครับ เขาบอกว่าเด็กที่เกิดมาในยุคพศ ตั้งแต่ยุคพศนี้เป็นต้นไป ถ้าเข้าถึงกระบวนการที่ถูกต้องในการดูแลสุขภาพอย่างตั้งใจจริง เด็กจะสามารถมีอายุได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เหลือเชื่อเหลือเกินจริงอีกแล้วนะครับ กลับไปที่นายทหารเกษียณราชการท่านนั้น พอท่านพูดว่าท่านอยากจะมีอายุถึง หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สิ่งที่ท่านทำท่านลงรายละเอียดทุกขั้นตอนว่าท่านจะต้องทำอะไรบ้าง แทบจะเรียกว่าเขียนออกมาเป็น mind map เลยก็ว่าได้ ท่านเล่าแม้กระทั่งว่าเวลาที่ตื่นนอนเนี่ย ท่านจะค่อยๆลืมตา มีสติ แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอนอย่างช้าๆ ด้วยการตะแคงตัวก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆลุกมา เพราะว่าการที่ลุกอย่างรวดเร็วในคนสูงอายุ มันมีผลกระทบต่อความดัน เห็นไหมครับ ท่านลงรายละเอียดแม้กระทั่งเรื่องของความดัน และท่านบอกผมว่าแม้กระทั่งโครงสร้างของใบหน้า ท่านก็ไปทำ ทำฟันมานะฮะ ฟันที่เป็นไทเทเนียมนะฮะ ที่เป็นรากฟันเทียม เพื่อที่จะไม่ให้คางหรือว่าแก้มมันบุ๋มเข้าไป เวลาที่ต้องสูญเสียฟัน ท่านลงรายละเอียดหมดทุกอย่างว่าท่านจะต้องสร้างหลักทรัพย์ ในการสร้างอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่าอีกสองหลัง เพื่อที่จะได้มีเงินใช้ในหลังเกษียณ เพราะว่าการที่จะมีอายุยืนยาวขนาดนั้นจะต้องมีรายได้ จะให้ลูกหลานมานั่งเลี้ยงก็คงไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำ ท่านก็เลยวางโครงการสร้างอพาร์ตเมนต์อีกสองหลัง เพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามา ถามว่าทำไมต้องสร้างสองหลัง ท่านก็บอกว่าเพราะในอนาคตอัตราเงินเฟ้อจะมากกว่านี้ มันจะทำให้มูลค่าเงินที่ท่านมีในกระเป๋ามันลดลง เห็นไหมครับว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จลงรายละเอียดทุกขั้นตอนและเขารู้ว่าเขาต้องการจะทำอะไร แต่คนที่อยากจะประสบความสำเร็จแต่ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็จะอยู่กับความฝัน อยู่กับความคิด อยู่กับจินตนาการ แล้วก็อยู่ความทุกข์ว่าฉันอยากรวย ทำไมฉันไม่รวย ง่ายๆนิดเดียวที่ไม่รวยก็เพราะว่าคุณไม่ทำ แล้วก็ไม่รู้วิธีกระบวนการที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ และกระบวนการที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จนั้นไม่มีกระบวนการอะไรที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่ไปกว่ากระบวนการทางจิต จากประสบการณ์ของผมที่ได้เป็นโค้ชที่ The Master Coach Academy ทุกวันนี้นะครับมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาที่ The Master Coach เพื่อมารับการโค้ชส่วนตัวแล้วก็โค้ชกลุ่ม และเราจะย้ำเสมอนะครับว่าหลังจากที่ท่านได้รู้ปมของตัวเองแล้วจากการโค้ชส่วนตัว ซึ่งเป็นปมในระดับที่ลึกๆ ยิ่งทำโค้ชส่วนตัวมากครั้งเข้าครั้งที่สองที่สาม ก็จะสามารถรู้ปมที่ลึกลึกและมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้น แน่นอนว่าเราก็จะให้วิธีการฝึกฝนจิต เพื่อให้จิตเข้าสู่กระบวนการที่จะทำให้สร้างความสำเร็จได้อย่าง shortcut ซึ่งเป็นวิธีการที่รวดเร็วที่สุด เพราะว่าได้รับการปลดล็อกไปแล้วนะครับ ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จก็ต้องรู้โครงสร้างจิตว่าทำอย่างไรจิตของคุณจึงจะเข้มแข็ง หลายคนเลือกทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่าย หรือว่าธุรกิจที่ค้าขายทำมาหากินแบบส่วนตัว ก็ถามว่าทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จสักที ก็ตอบกันตรงๆว่าเพราะโครงสร้างของจิตของคุณยังเป็นโครงสร้างจิตแบบพนักงานแล้วก็ลูกจ้างทำงานไปวันๆ ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ ไม่ได้มีความมุ่งมั่น ไม่ได้มีความเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ทำงานเพื่อเงิน ไม่ได้ทำงานเพื่อความสุข สิ่งนี้มันจะสำคัญยังไง การทำงานเพื่อเงิน และการทำงานเพื่อความสุข เดี๋ยวเรามาติดตามฟังกันในคลิปต่อไปนะครับ